เขาขับเลนขวาเขาขับเลนขวาเนี่ย
ดูสภาพรถ
คุณน่ะคุณน่ะไม่เปิดไฟหน้าวิ่งด้วยเออ
เนี่ยตอนตอนเนี่ยตอนขับเนี่ยเขาขับเขาเขาต้องขับเลนเราผิดหรือเราถูกวะเนี่ย
เราต้องขับเลนเลน
เราถูกเราถูก
เออว่าแต่ใครผิดครับเนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยผมเพิ่งมาเนี่ย
ไม่รู้ว่ารู้แต่ว่าเขาขับมาชนผมเนี่ยตอน
แล้วแล้วเจ้าของรถนี่คือใครครับเนี่ยเนี่ย
เนี่ยคนนั้นอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
แป๊บนึงแท็กเงิน
โค้ดโกโนเนมนี่เจ้าของมอไซค์อาร์
เออผมว่าผมบอกประชุมก่อนไหมตำรวจออนเยอะแล้ว
เฮ้ย
สามทุ่มครับ
ตำรวจเขาถามมาตอบเขาไปดิ
สองทุ่มสามสิบแปด
อ๋อบอกเงินหายขอโค้ดเช็คเงินก่อนดิโอเงินตั้งหลายล้าน
พลาดแล้วเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวมันตกตลอดเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกลงจะจ่ายไหมครับตกลงจะจ่ายไหม
ผมแพงกว่าตั้งเยอะยายา
มันไม่
ขวาผมไม่ผิดนะเว้ย
เขาขับเลนขวาเขาขับเลนขวาเนี่ย
ดูสภาพรถ
คุณน่ะคุณน่ะไม่เปิดไฟหน้าวิ่งด้วยเออ
เนี่ยตอนตอนเนี่ยตอนขับเนี่ยเขาขับเขาเขาต้องขับเลนเราผิดหรือเราถูกนะขับเนี่ยเขาขับเขาเขาต้องขับเลน เราผิดหรือเราถูกวะ ผิดหรือเราถูกวะ
เราต้องขับเลนเลน
เราถูกเราถูก
คุณขับมาถูกวะเนี่ย
ผมดิสก่อนนะ
เนี่ยคุณต้องไปขับอีกเลนหนึ่งสิ
ใช่
โทรเรียกประกันเลย
ก็รถมันวิ่งเลนขวาผมก็วิ่งเลนขวาเนี่ยโอ้แรงกระแทกเบียดมาเลนซ้ายอ่ะเห็นไหมเบียดกลางถนนเลยเนี่ยโอ้ ยา
ตังหายเยอะ
เปิดกล้องหน้า
ออนออนเยอะมาก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปนะผมผมว่าคุณนั่งนั่งกอดเข่าคุยกันดีกว่า
ที่อยู่ไหนอะ
ลายตา
ไม่ไม่ไม่เรียกเรียกประกันมาเลยครับผมผมไม่ยอมครับผมผมต้อง
ประกัน แล้วแล้วประกันจะมาไหม
เนี่ยผมผมทำประกันชั้นหนึ่งเนี่ยโทรเรียกประกันผมก็ได้เนี่ย
เก่าไงชั้นหนึ่งอะ
ไหนไหนไหนใบประกันชั้นหนึ่งคุณอะไหนไหน
รูปอยู่ไหนวะ
ใบประกัน
เนี่ยครับ
วันนี้ออนยี่สิบคน
ไม่ ผมผมต้องการให้คู่กรณีมีประกันก่อนไงผมถึงจะจะเรียกประกันผมไงคุณทำอย่างนี้คุณผิดเหรอ
เฮ้ยคุณประกันครับคุณประกันมานี่หน่อยครับคุณประกันประกันมานี่นะครับ คุณประกันครับเอ่อ
โหนี่มันรีเบลทั้งชุดเลยดีกว่า
เนี่ยนะครับเนี่ยเอ่อเขาเขาบอกว่ารถคันแดงนี่มีประกันชั้นหนึ่งครับเขาชนกันนะครับคุณคุณจะเคลียร์ยังไงครับคุณประกัน
เนี่ยผมผมจ่ายประกันไปวันละห้าแสนเนี่ย
กระตุกครับรถไม่ค่อยได้เลย
แต่เขาไม่มีประกันเนี่ยได้ผมจ่ายประกันให้เขามันไม่ใช่ไง โอ้
เอ่อคุณประกันนี่จะชดใช้ทั้งสองฝ่ายเลยไหมครับ หรือว่ายังไงครับคุณประกัน
ผมผมขอคุยกับผบเป็นการส่วนตัวเนี่ยเรื่องนี้ผมไม่จบนะเนี่ยเนี่ยผมไม่ยอมจริงๆนะผมบอกเลย
ถึงผบแน่บอกไว้ให้
ประกันประกันคงจะบอกบอกว่า เออกูเกี่ยวอะไร <laughs> กูเกี่ยวอะไรอยู่ๆให้กูเสียเงิน เอ้าประกันครับซ่อมแล้วเหรอครับเนี่ย ประกันเคลมแล้วนะโอเคนะ
เคม
ประประกันกำลังเคลม
โอเคโอเค
เอ่อ อาร์ สิบห้า นี่ประกันจะเคลมไหมครับ หรือว่าไงครับ
เกมไม่ได้ครับเป็นรถเถื่อนนะคุณตำรวจ
เขาจ่ายพรบป่ะครับ งั้น อาร์ สิบห้า ผมยึดไว้สอนอนะ เป็นรถเถื่อนนะไม่ต่อพรบ
เฮ้ยแล้วรูปที่ถ่ายไว้อยู่ไหนวะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสเปรย์พ่นก่อนเดี๋ยวเอาสเปรย์พ่นก่อน
แม่รถเถื่อนนี่ซื้อมาไม่มีพรบเลยนะ
ทำไม่ได้ด้วยทำหลักฐานด้วยครับว่าเคยมีเหตุรถชนกันตรงนี้
ใช่ใช่
ได้ได้
เดี๋ยวไปบันทึกประจำวัน
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปไปด้วย
มันจะได้เป็นคติเตือนใจอ่ะผมขับไม่ดี
ว่าการขับรถเนี่ยต้องขับดีๆ
ของผมเนี่ย
ไม่หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ไฟหน้าก็ไม่เปิด
ไม่ใช่ซื้อของแพงมาแล้วอยากจะขับยังไงก็ขับมันไม่ใช่ไง
ได้ใช่